สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการตำนานผีอังกฤษ เชิญชมด้วยครับ
เอาเลยนะคะ วันนี้พวกเราจะมา
น่ากลัว
เล่าตำนานผีอังกฤษบัดดี้แมรี่กันนะคะ ผีบัดดี้แมรี่นี้เป็นผีของชาวอังกฤษอย่างที่รู้ๆกันแล้วนะคะ เมื่อสมัยปีก่อนเป็นผีที่เฮี้ยนมากเลยนะคะ เหล่าวัยรุ่นนะคะ จะพากันมาทดลองหรือว่ามาลองของผีบัดดี้แมรี่นี่ในห้องน้ำโดยการทดลองของเราหรือว่าการท้าผีบัดดี้แมรี่ในรายการนี้ในวันนี้ก็คือ อะไรนะคะตำนานของวิธีการล่าท้าผีบัดดี้แมรี่นะคะ มีอยู่ว่าให้เราเข้าไปปิดไฟในห้องน้ำแล้วเดินไปที่หน้ากระจก จะไม่มีแสงใดๆเข้ามาได้นะคะ ถ้าเราอยากให้การที่เราท้าผีเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆ เอาละค่ะ เมื่อเราปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปพูดหน้ากระจกในห้องน้ำนะคะ ไปพูดหน้ากระจกในห้องน้ำนะคะ พูดว่าบัดดี้เมรี่สามครั้ง หรือบัดดี้เมรี่จนไปถึงสิบสามครั้งนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็คือผีบัดดี้เมรี่นะคะ จะดึงตัวผู้ที่ท้าผีบัดดี้เมรี่เข้าไปอยู่ในกระจกด้วยนะคะ แล้วก็จะหรือไม่นะคะก็จะทำร้ายโดยการฆ่าให้ฉีกร่างกายเป็นชิ้นๆนะคะ จากที่เราพูดไปนะคะ ท่านผู้ชมคงจะกลัวกันแล้วบ้างแต่ว่าที่ทางรายการเรานะคะ
ไม่หรอก
ได้พูดวิธีการท้าไปนั่นก็คือรายการเรานะคะ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้ไปทำการท้าแบบนี้ อาจจะเจอของดีก็ได้นะคะ
มีสมบัตินะครับ
รายการนี้นะคะต้องอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดหน่อยนะคะ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะคะ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าประมาทในการท้าบัดดี้แมรี่นะคะสำหรับวันนี้รายการของเราขอลาไปก่อนเท่านี้นะคะ
อย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งลา